อืม เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
แต่บ่จะขาวปานใดเลยมันดินแดงแห้ง
ดินมันแรงเกิน
นี่จ้ะให้เดี๋ยว
ลมแบบนี้แห้งติ๊ก แห้งกระเดะกระเด้งไว โอ้ยหลายอยู่ตัวนี้ นั่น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 แหละสวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียาม
เที่ยง
บ่ายเที่ยงบ่าย
ตอนทำมาหาเที่ยงตอนนี้ยันบ่ายแล้วเนาะ
หลังจากที่ตอนเช้าเราไปหาเห็ดปวก หรือเห็ดจูน
ได้แกงนึ่งโอ้ได้แจ่วนึ่ง
เรา ได้เจียวนึงกินข้าวกินน้ำแล้วพากันออกมาเลาะเบิ่ง
ตอนมาว่าอากาศคือจังเย็นๆ
มัน เนาะมันมันบ่มีแดดอะ
มาถึง
บ้าน
ป่าเห็ด มันคือจังวะฮ้อนฮ้อนเสือติ๊กตรงนี้ต้นปาล์ม
ฮ้อนฮ้อนขนาด
มาหาเห็ดเพาะสามใต้ต้นพะยอมสามต้นแต่นี่ดิ ไม่ได้มานานมากนะ
ไม่ได้มานานนะพี่น้องพากันมามาแวะมาเวียนมาเบิ่งเฉยๆครับว่ามันสิมีหรือบ่มีเพราะว่า เนาะบ้านเฮามันก็หมดแล้วเฮ็ด
บวกกับฝนตกไปเลยมันแรงมาประมาณอาทิตย์นึงเลยเนาะบอกเคนเนาะ
แม่นก็เลยพากันมาเบิ่ง
ฝนตกแห้งๆแล้วมันแรงมันน่าจะออกนะจ๊ะ
ครับพากันมา
แต่ว่ามันคือแห้งกระเดะกระเด้งใช่หรอ
ถ้ามันมีแสดงถือว่าเฮาฟุก
ข้าวหมาน
เฮาหมาน พี่น้องถือว่าเป็นคลิปเก่าถ้าว่ามันมี โอ้ยดี ลมหนาวก็ยังวอยๆคือเก่า
กินแจ่วเฮ็ดแล้วก็มาหาเพาะ
อือ
หกนอ ถ้าบางบ่อยเขาเคยได้หลายๆ
เบิ่งเลย วัน นี้ก็วันพุธ วันพุธที่สิบห้า มื้ออื่นก็เลขออกแล้ว ห้าธันวา
อุ้ยออกดีบอกเพื่อน นี่ดิ นี่เด้ สติ๊กเอา ช้อนขูดเมื่อกี้นี่
โอ้ เพาะยามแล้ง
แสงจ้าขนาดเลย อันดิ อ่อนหรือแก่เนาะบัดนี้ อ่อนหรือแก่ก็เอาแต่เข้าแก่ก็กิน นี่จ้ะได้สามหน่วย
คือสิมันดีบ่
อืม
มันสิมีหลายนิดหน่อย
เท่านี้บ่สามหน่วยนี่บ่ สามหน่วยนี่แหละ มันเปื่อยเบิดนี่ดิ
มันมีคนมาหาบ่หรือจังใด
ฝนตะกี้ฮะ อย่ามาพี่ดู ฟังพี่ดู โอ้นี่เดี๋ยวบอกสิ เห็นชัดบ่ในกล้องเพราะว่าแสงมันจ้ามาก นี่จ้ะนี่ นี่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 
ต้องให้สติ๊กขูดข้างบนออกลองเบิ่งก่อนจะได้เห็นขาวๆ
นี่ดิ
อืม เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
แต่บ่จะขาวปานใดเลยมันดินแดงแห้ง
ดินมันแรงเกิน
นี่จ้ะให้เดี๋ยว
ลมแบบนี้แห้งติ๊ก แห้งกระเดะกระเด้งไว โอ้ยหลายอยู่ตัวนี้ นั่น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 แหละ พูดพูดตรงนี้มาแม่นบ่สติ๊ก
ตรงไหนนี่
เนี่ยมาแม่นเนาะ
บ่แม่น ขี้ดิน นี่ แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ค่ะ
อืม เห็ดเผาะยามแล้ง พอได้สดน้ำ
ออกมันเก๋เนาะแบบนี้
อ่อนเก็บมาดูเลย
เก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นำโลด
เดี๋ยว
นี่นี่
อ่าเบิ่งซอยกันเด้อ
นี่
นี่จ้ะพี่น้อง เอามารอบล่าสุดนี่มันเป็นแผ่นเลยได้เนาะ แต่ก็ไม่ได้มาอีกเลยจ้ะฝน นี่ความมาเบิ่งทางป่าดิ หอมขนาดเลย
นี่สติ๊ก
แม่นบ่
ป่า
แม่นแม่นแม่น
นี่ดิ นี่ดิ มันคืออยู่แดดคักแท้ เฮ็ดมันก็ได้ บ่ฮ้อนแน่แต่บ่เฮ็ด
<laughs> นี่จ้ะ
นี่นี่แม่นหมดเลยนี่ มันจักหน่วย
หนึ่งหน่วย หนึ่งดอก
ดินระเบิดแบบนั้นแม่นอยู่
ล้านเปอร์เซ็นต์
นี่ดินระเบิดแบบนี้
มาทางพี่อีก เนี่ยดูกันเด้อ
ว้ายบ่แม่นแม่นบ่อ๋อ
แม่นนี่ดิ ยังน้อยแหง
แม่นเนาะ
อู้แมง ตัวอะไรมากินมันแล้ว
อืม
ดิ
ก็บ่แก่ได้ล่ะเนาะ
ยังอ่อนอยู่จ้ะดิ ดิ สติ๊กมีแมงกินด้วยจ้ะก็เลยถือโอกาส
บิให้พี่น้องเบิ่งเลย
บิ บิ <laughs> สาบ้านเฮาเนาะ
บิ
สติ๊กเห็นแวบๆเมื่อกี้อยู่นี่นี่ดิ พี่พี่พอกินมาพี่ ตามมาพี่ นี่ดิ สองหน่วย อืม หาด้วย
นี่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 
อืม จ้ะ
ลมวอยวอย
บ่พอแกงกับสติ๊กกับเสียปี
นี่นี่
นี่เกือบเหยียบ
นี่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 
บอกเห็นตาดีแท้โอ้ นี่ดิ จามทาเกลือ
นี่ไงเนาะ จักเลยแต่เก็บไปเก็บมาจักก็ได้หลาย
นี่พอแกงก็มีเนาะ
นี่จ้ะ
เพิ่งเข้ามานี่เฮ้ย ทางนี้ดิ เห็นมันออกในป่าชุ่มๆแบบนี้
ป่าทางหุ่นแหละ มีไหมมีไหม
บ่เห็นบ่เห็นเลย
ยังบ่เห็นเพิ่ม พากันหาคนเนาะ มาเจอถ่ายพี่น้องเบิ่ง
จ้า
ไม่รู้ว่าจะเจออีกหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันครับ เราติ๊กเจออีกแล้วเป็นป่าหญ้า อ่อนหรือแก่
เบิ่งเป็นตะแก่อันนี้ อู้แข็งโป๊กเลย
<laughs> เขียนก้อนหิน เฮ้ย
แข็งมากมันคนละสีกันกับที่เราเจอเลยจ้ะนี่ที่เราเจือ
เดี๋ยวให้ อ ม
เราที่เจอสีนี้นะเด็ก
ขาว
ขาวกับ น้ำตาลเนาะ
นี่ดิเป็นหมู่อยู่ อืม
นี่แก่แล้ว นี่จ้ะคุณนะ
อืม มันเผ็ดเลย แสดงมันออกช่วงฝนหยุดใหม่แล้วก็ออกเลยได้นี่
นี่
นี่ดิ
แก่แตกหมดเลยแถวนี้
เสียดายครับ
ดิ
เราไม่ได้มาเบิ่งเลย
ไปเดินหาต่อจ้ะ
หาต่อหาต่อยังบ่ทั่ว หารอบๆแล้วพี่น้อง เจออยู่ครับแต่มันแก่หมด มันแก่เราไม่ได้มาเบิ่ง ไม่ได้มาดู มากจะแก่หมดเนาะเสียดายเนาะสติ๊กเนาะ
เสียดายจ้ะ น้ำท่วมเนาะช่วงหันเราไม่ได้มา
นี่ ได้จามนึง
ใจยังหัวเนาะ มาตั้งดึกตั้งไกลพี่น้อง ได้จามหนึ่งคือบอกเคนว่าอะไร
ได้จามนึง
ไปสติ๊กคือพาเมือทำเมนูจามเห็ดเผาะย่างไฟ พี่น้องจ๋าขับรถมาได้ครึ่งทางมาเห็นต้นขี้เหล็ก อยากกินแกงขี้เหล็ก คุณบอกเคน <laughs> อ๋อหักได้บ่ แล้ว หนึ่งอ่ะ
โอ้โหงาน
ไอ้แนะ
งานนี้บ่ได้อ่ะ
บ่ได้ก็ได้ง่าเดียวก็ลงมา เอาดอกเพิ่นจ้ะ เก็บอยู่ข้างทาง อืม ได้หรือบ่ได้ จ้ะ ดอกขี้เล็ก
บ่ได้ดอก
ฮะ
บ่ได้
บ่ได้เลยลงมาเลยจ้ะ <laughs> เป็นลิงมือนี้ แต่เห็ดเพาะหน่อยเดียวเอาขี้เล็กมือแกงก็เอา เดี๋ยวเราได้ดอกแล้วเราจะมาเก็บยอดนำจ้ะ จะต้องให้บ่าวเคนมาเก็บ ข้างทาง บรรยากาศ ขี้เหล็กขาวนี่ ขี้เหล็กขาวสิขมบ่แห้งจ้ะแต่ถ้าเป็นขี้เหล็กยอดแดง ขมขมแห้งกว่า แต่ถ้าบ่มีตัวเลือกยอดแดงก็ต้องกิน แต่ถ้าเลือกได้พี่น้องเอายอดขาวเด้อจ้ะ นี่ ยอดขาวแบบนี้มันจะขมบ่แห้งจ้ะมันจะออกมันๆมากกว่า อ่ะเดี๋ยวให้บ่าวเคนลงมาเก็บยอดจ้ะบัดนี้สติ๊กเตี้ยยื้อบ่ถึง บ่าวเคนลงมาแล้ว มาเก็บ ดอกขี้เหล็ก โอ้หล่นเบิดเนาะ
ตะกร้ามาใส่
กระแทกกับพื้น เสียดาย มามาเก็บยอดบัดนี้ นี่ดอก ตะกร้าหน้ารถไว้ก่อน เดี๋ยวยอดแหงบอกเคนขึ้นไปอีกจักน้อยขี้เล็กเก็บยอดอ่อนแหงมันขมแหงจ้ะต้องปนแค่นิดๆนะพี่น้องเนาะ มันจะออกมันๆ เละ เก็บโลดแต่สติ๊กเลือกเอาให้มันแก่แหงกะ
เออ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 
<laughs> โอ้ลมลมหนาว ลมหนาวพัดโบกโบย เมื่อเช้าสาวติ๊กไปซื้อกระดูกหมูมา
โอ้ แดง
พอดีเลย เห็นขี้เหล็ก นี่จ้ะบ่าวเคนยอดนี่ให้เนี่ยนี่นี่นี่ พอแหละ ไปเอาในตะกร้ามาให้พี่น้องเบิ่งนะ เอามาห่มๆดิจ้ะ เด็ด ตั้งด่านป้าสองคนเฮามีกล้วยเลย
หยุด
<laughs> ตั้งด่านวะ <laughs> น้องพี่น้องมาไปสิมาตั้งด่านน้ำสติ๊ก เนี่ย ได้ทั้งดอกได้ทั้งยอดยอด
ทั้งดอกมันบ่หลายเนาะ
ยอดก็งามอีหลี
อีกงานหนึงครับบ่เคนครับบ่ได้
บ่เคนฮักบ่ได้เนาะอีกงานหนึงเนาะ
ฮักบ่ได้ฮักบ่ได้
ไปบัดนี้เมื่อเมื่อพาพี่น้องไปจามเห็ดเพาะกินกัน
แม่นครับ
ไปกลับบ้านจ้าได้อีกหนึ่งเมนูแล้ว ขี้เหล็กไปแกง
กลับมาถึงบ้านแล้วนี่น้อง เห็ดเผาะที่เราได้มา
กะอีเตินเนาะ
เออเสียบไม้ไปลูกชิ้นเลย
มันกำลัง
เริ่มเกะ
เริ่มแก่ก็บ่ถึงกับแก่มากจ้ะเริ่มออกเป็นสีดำๆละ ถ้าหน่วยใดสติ๊กเสียบบ่เข้าสติ๊กก็บ่เอาแสดงว่าหน่วยนั้นแก่แฮง
ทาเกลือซะเลย
ถ้าเกลือย่างเป็นลูกชิ้นซะเลย อุ้ยแซ่บบ่เคนเมนูนี่ค่ะกินเล่นค่ะ นี่ มาย่างไฟบัดนี้ ชึบ ชึบหลายๆก็จังพาพี่น้องแกงได้หน่อยก็พาย่างไฟ ย่างแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมาพลิกจ้ะระหว่างนี้ไปเอาไปเด็ดยอดขี้เหล็กกันจ้า เด็ดเอาไปล้างเอาไปต้มจ้ะ ดอกมันนี่แซ่บเด้อ แกงมันจะมันๆ
อยู่ไทยนี่เพิ่นสิแกงแต่เป็นดอกแบบนี้แหละ
แม่นก็นิยม
เห็นเป็นขายในตลาดมีแต่ดอก
สติ๊กบ่รู้ว่ากินได้อยู่บ้านสติ๊กบ่เคยกินดอก
มันนะ
บ้านบ่เคนเด้เคยกินแนะดอก
ใบคือกัน
กินแต่ใบอยู่บ้านค่ะ มาอยู่ภาคใต้นี่แหละจ้ะเห็นเพิ่น ดอกไปขายเดี๋ยวลองกินเบิ่งโอ้ยแซ่บ มันมัน มันจะบ่ขมแฮงคือใบ
ในเฮาแกงทั้งดอกทั้งใบปนกัน พอดีแซ่บ
ผสมกันจ้ะ ต้มเอาไปต้ม เขาเอาไปล้างอีกทีนึง ได้สองเมนู แต่แกงขี้เหล็กสาวติ๊กสิบ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าขั้นตอนมันหลายหลาย สาวติ๊กแกงแรงนี่แหละจ้ะ ต้มตอนนี้เผื่อได้แกงกับพุ่นละ มืดพุ่นแหละ ต้มสองน้ำจ้ะ บ้านเฮาสิได้กินสะเดาเลยได้นี่เนาะหน้านี้เนี่ย
อืมเริ่มแล้ว บางต้นก็เป็นแล้ว
เกือบเหี่ยวเพื่อมาฮ้อนเฮือน เป็นหยังต้มคือเก่า เมนูอร่อย เพื่อสุขภาพแกงขี้เหล็กช่วยในเรื่อง นอนหลับดีพี่น้องผู้ใดนอนบ่ค่อยหลับซื้อแกงขี้เหล็กมากินเด้อ ปานยานอนหลับ จักมัน คัดหลั่งสารหยังบ่รู้สาวติ๊กเคยไป อ่านมาว่าเฮ็ดให้เฮานี่นอนหลับดีกินแกงขี้เหล็กนี่ฮะ ไม่เครียด อ่ะให้สติ๊กรูดนี้ให้แล้วก็จะเดี๋ยวเราสติ๊กจะพาไปชิม เห็ดเผาะ ย่างไฟ
เรียบร้อยแล้ว
ย่างไฟ
ย่างไฟ
ทาเกลือ
เหมือนลูกชิ้นเลย โอ้ กรอบดีขนาดแท้
หอมแซ่บ
มันมันเค็มๆ
ชิมอย่าให้เพิ่นตัวได้ เคยจะกินแกงค่ะ
อืม
เป็นไง
เค็มๆมันๆข้างนอก
มันแซ่บ
ข้างนอกมันก็จะกรอบๆข้างหน่อย ข้างในก็มันๆ มาเฮ้อ เสียง บ่โฟกัส
อ่อน เขาติ๊กยังให้เห็นว่ามันอ่อนด้วยจ้ะ โฟกัสเนี่ย
บอกโฟกัสแต่หน้าเขาติ โฟกัสแต่คนงาม
อืม พูดแล้ว
อืมเหรอ
จะได้ยังย่องยัง
<laughs> ย่องจะซื้อกับเบ้ย
เอา แซ่บ
พอได้อยากได้กิน พอได้ไปเบิ่งนำว่า เห็ดเพิ่นยังออกอยู่หรือเปล่าแบบเนี้ยครับ
ให้ตากล้องให้ตากล้อง นี่จ้ะ อ่อน ไปแล้วก็ออก แต่ออกบ่หลาย
ออกไปหลาย
มันแรงโพดเนาะ
แม่น ก่อนหน้านั้นน่ะออกอยู่
แก่
แก่หมด บ่มีคนไปหา บ่รู้ฝนสิมาอีกเมื่อใด แต่ทางใต้เพิ่นก็
เรื่อยๆ
เห็น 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 เห็นประกาศมีฝนเรื่อยๆอยู่ครับ
แต่ภาคใต้ตอนล่างจ้ะ
แม่น ตอนล่างของบ่เคน ตอนกลางฝั่งอันดามัน
อืม
จักสิมีฝนบ่มีฝน
แซ่บ
แต่ถ้ามีฝน
สาวติ๊กเชื่อว่า พี่น้องหลายคนอาจจะเคยกินเมนูนี้ แต่สมัยยังน้อย ไปหามาแล้วกะ
<chuckles>
จ่ามไม้ย่างไฟแซ่บเห็ดเผาะค่ะเห็ดเผาะหนังแห้งแซ่บแต่อันนี้เห็ดเผาะฝ่ายเด้อจ้ะ
อืม
นั้นพอให้ได้พี่น้องได้เบิ่งเนาะแต่ก็
ต้อง ต้องบ้านเราพู้นแหละเห็ดเผาะหนังเนาะ
หนังแม่นอยู่ใต้บ่มีจ้ะ
อยู่ใต้มีแต่นี่แหละเห็ดเผาะฝ้าย แต่รอบหน้าถ้าเพิ่นออกสิเอามาจ้ามคักๆแซ่บ
เนาะ เต็มเล็กย่างเลยเนาะ
เต็มเล็กย่างเลย
กินแบบนี้แซ่บพี่น้อง
อืม
อืมแซ่บดีเลยอ่ะ อืม
กินแฮ่งแซ่บ บรรยากาศเหมือนเดิม ลมวอย
<laughs> ส่วนอันนั้น
ๆ กำลังต้ม
ขี้เหล็ก
ต้มน้ำอยู่ครับ
กำลังต้ม
อืม เอาครับ
แกงกะย่านค่ำๆหมดเลยจ้ะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า